สวัสดีครับผมชยินประสงค์ความดีนะครับผมตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่สำนักงานพลังงานจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มารู้จักกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ว่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมีประโยชน์อย่างไรนะฮะแล้วสามารถนำมาก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับผม ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่บ่องนะครับผมคุณมงคลชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็น ตำแหน่ง
นายช่างเทคนิคชำนาญงานครับ
ครับผมวันนี้ก็จะพาเราไปดูนะครับว่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ครับผมตัวแรกเลยครับพี่บอง
ครับหลักๆนะครับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของจังหวัดเชียงรายนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นแกลบนะครับแกลบหยาบทั่วไปนะครับ
นี่นะครับ
ครับตัวนี้นะครับ
เป็นแกลบนะฮะ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเปลือกแมคคาเดเมียนะครับตัวนี้นะครับบนดอยจะเยอะนะครับ ต่อไปนะครับเป็นซังข้าวโพดนะครับ ทั้งบนดอยนะครับแล้วก็ ทางไร่แล้วก็นาทั่วไปก็จะมีเยอะนะครับ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นเศษกิ่งไม้นะครับก็จะเป็นพวกเศษกิ่งลำไยลิ้นจี่ต่างๆนะครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้นะครับผมยังมีนอกเหนือจากนี้เนาะมี
ครับใช่
ปาล์มน้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีอ้อย
ใช่มีหลายอย่างเลยนะครับ
นะครับผม มีหลายอย่างเนาะแต่วันนี้เรายกตัวอย่างนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรสามารถนำไปแปรรูปได้ใช่ไหมครับพี่บอง
ทั้งแปรรูปแล้วก็ทั้งใช้ ในการหุงหาอาหารโดยตรงได้เลยนะครับอย่างเตาแกบอย่างแกลบนะครับก็จะนำไปใช้กับเตาแกลบชีวมวลนะครับ
ครับ ครับผม ก็จะนี่ก็พอไปใช้ปุ๊บก็ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลังจากหุงหาอาหารเสร็จก็จะได้แกลบดำแบบนี้
ก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปได้เนาะโอเคครับ
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเปลือกแมคคาเดเมียนะครับก็สามารถเอาไปหุงหาอาหารได้โดยตรงกับเตาชีวมวลนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้กับเตาชีวมวลได้เหมือนกันนะครับตัวซังข้าวโพดนะครับ
ครับ นี่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
หรือว่านำไปเผาแปรรูปให้เป็นถ่านแบบนี้
ครับ
นะครับ ส่วนเศษกิ่งไม้นะครับก็เอาไปใช้กับเตาชีวมวลนะครับในการหุงหาอาหารได้โดยตรงนะครับแล้วก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นถ่านแบบนี้นะครับ
ครับแล้วการนำไปแปรรูปเนี่ยเราใช้กระบวนการอะไรยังไงหรือว่าใช้เครื่องอะไรยังไงครับผม
ก็ในการแปรรูปให้เป็นถ่านนะครับในส่วนของกระทรวงพลังงานนะครับเราก็มีเทคโนโลยีพลังงานชุมชนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่เตาแบบ3ประเภทด้วยกันนะครับก็คือเตาเผาถ่านแบบตั้งนะครับเตาเผาถ่านแบบนอนแล้วก็เตาเผาถ่านแบบไร้ควัน
ครับ ครับ ซึ่งก็ลดปัญหาพวกหมอกควันต่างๆได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าจะให้ดีก็ช่วงนี้ช่วงหมอกควันเยอะๆเนี่ย
ครับ
ถ้าช่วงหมอกควันเยอะๆเนี่ยก็จะใช้เตาเผาถ่านแบบไร้ควันนะครับก็จะช่วยลดควรได้ครับ
อืม ครับผมแล้วถ่านที่ได้เนี่ยเราเอาไปทำอะไรมั่งครับผมเกษตรกรที่ใช้
ก็ ครับ ถ่านที่ได้เนี่ยก็หนึ่งก็สามารถนำไปหุงหาอาหารได้โดยตรงนะครับหรือสองจะนำไปแปรรูปก็คือนำไปบ
ครับ อ่าฮะ
ดแล้วก็เอาไปอัดเป็นถ่านอัดแท่งนะครับเพื่อจำหน่ายได้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ก็จำหน่ายก็เป็นงานสร้างมูลค่าได้นะครับพี่บอง ครับผมก็เห็นไหมครับผมว่า ถึงแม้จะเป็นเพียงเศษวัสดุนะก็สามารถ มีสร้างมูลค่าได้นะครับผมแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับตอนหน้านะฮะเราจะไปเจาะลึกกันในเรื่องของแกลบนะครับผมกับเทคโนโลยีแกลบนะฮะชีวมวลใช่ไหมครับพี่บอง
ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนความคิดมองเห็นโอกาสนะครับถึงแม้จะเป็นเพียงเศษวัสดุเหลือใช้นะฮะก็สามารถนำมาสร้างก่อให้เกิดมูลค่าและประโยชน์ได้มากมายมหาศาลเลยครับ สำหรับวันนี้นะขอขอบคุณพี่บ่องนะครับผมที่มาให้ความรู้นะครับขอบคุณมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลารายการไปเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้านะครับผมกับเทคโนโลยีแกบชีวมวลครับสวัสดีครับ